Product ใหม่ steadicam tango tango คืออะไร คือเครนที่สามารถนำขึ้นไปขึ้นมาได้เหมือน steadicam ชุดใหญ่ แต่มีความสามารถพิเศษของเครนยังอยู่ครบคือ High Mode Low Mode แต่พิเศษกว่าเครน ราคาย่อมที่ไม่มี servo หรือมอเตอร์คือ ตัวนี้ pan ได้ ซ้ายขวา ก้มหน้าเงยหน้า ได้มากกว่าเครนทั่วไป ที่ไม่มีระบบ servo เครนที่ระบบ servo ถึงจะ pan ได้ก็ต้องใช้ไฟฟ้าและระบบเดินสายที่ยุ่งยาก แต่ steadicam tango สามารถ ใช้งานในระบบสลิงชักรอกดึงไปดึงมา ให้ user สามารถใช้งานได้สะดวกและน้ำหนักเบา การ setup steadicam tango คล้ายๆกับ steadicam ทั่วไปคือ ชุดฐานล่างกับชุดบนน้ำหนักต้องเท่ากัน โดยชุดฐานล่างเนี่ย จะหนักประมาณ 0.1 เพื่อมีการ drop time ที่มีค่าประมาณ 2-3 sec สังเกตได้ว่า drop time โอเคใช้ได้ เพราะว่าผมได้ถ่วงน้ำหนักข้างบนไป ถ้าเราตีเส้นน้ำหนัก เห็นได้ว่าน้ำหนักกันอยู่ข้างล่างทั้งหมด ข้างบนจะไม่มีน้ำหนักอยู่เลย เราต้องหาอะไรมาถ่วงข้างบน เพื่อเพิ่มน้ำหนัก ให้ข้างบนหนักเทียบเท่าข้างล่าง โดยข้างล่างจะหนักกว่านิดนึง แล้วลอง drop time ดู ใช้งานได้ประมาณ2 sec ถึงจะเร็วไปก็เพียงพอในการถ่ายได้ แต่ระบบ steadicam tango เนี่ยสามารถ set up ได้2 position หลักๆ ก็คือ กล้องอยู่ล่างกับกล้องอยู่บน ถ้ากล้องอยู่ล่างเนี่ย system นั้นน่ะจะมีน้ำหนักมาก เพราะเราต้องใช้น้ำหนักเปล่ามาถ่วงข้างบน หรือ ถ้าเป็น position ที่2เนี่ย น้ำหนักถ้าเรากล้องขึ้นไปข้างบนเนี่ย น้ำหนักทั้งหมดอ่ะจะคล้ายกับ steadicam ทำปกติแต่อยู่คนละฝั่ง อยู่ข้างล่างน้ำหนักอยู่ฐานล่าง1ส่วน อยู่ข้างบน1ส่วนทดน้ำหนักข้างล่างให้มากกว่าประมาณ 0.1 เพื่อมีการ drop time รักษาการทรงตัวได้ ระบบเนี้ย system เนี้ยที่เอากล้องขึ้นไปข้างบนน่ะน้ำหนักจะน้อย และเป็นภาระกับ user ได้น้อยกว่า โดยที่อย่าลืมว่าน้ำหนักทั้งหมดเนี่ย เมื่อเราสวมแขนเพื่อช่วยยกเนี่ย ถึงจะสะดวกก็จริงแต่น้ำหนักก็ยังอยู่บนที่ตัวเรา เราควรเลือกน้ำหนัก ให้น้อยที่สุดถ้าจะน้อยได้ โดยหลักๆแล้ว steadicam tango เราจะ ใช้กล้อง ที่หนักไม่เกิน1กิโล ถ้าคุณเคยใช้เครนคุณจะสังเกตได้ว่ายิ่งกล้องหนักเท่าไหร่เรายิ่งถ่วงข้างหลังหนักมากขึ้นไปอีก เป็นภาระกับ ระบบขาตั้งหรือถ้าเป็น Tango ก็จะเป็นภาระกับ User Operator ที่ต้องใช้งานจริงๆ จุดเด่นของมันก็คือ มัน pan ได้หนึ่ง มันเป็นลักษณะเครนที่ยื่นออกไป เราสามารถยื่นเข้าไปในรถในหน้าต่าง tracking บนโต๊ะอาหาร เหมือนลอยอยู่ แล้วยื่นกลับเข้ามา ถ้าฉาด ที่เป็นอยู่ในรถ เราก็ยื่นเข้าไปในตัวรถ เราหมุน ตัวละครพูดได้ ซ้ายขวาดูหน้าปัด ซ้ายขวา แล้วเราก็ชักออกมา เป็นช็อตที่มหัศจรรย์ เราอาจจะต่อเนื่องช็อตด้วยกัน low mode ไปใต้ท้องรถ แหย่มันเข้าไป ใต้ท้องรถ ไปอีกฝั่งหนึ่ง เงยหน้าดูฟ้าหน่อย ปึ๊บ ถอยเข้ามา high mode ขึ้นไป แหย่เข้าไปข้ามหลังคารถ กดลงมาดู ตัวละครอาจจะทำอะไรพิเศษอาจจะยิงอาจจะอะไรโอเคได้เสร็จ เราจะ pan ตวัดข้ามไปที่หน้ารถได้ทันที ด้วยความรวดเร็ว ไปตัวละครอีกตัวหนึ่ง อันนี้ผม set up ไว้เรียบร้อยแล้ว drop time น้อยเพียงการใช้งาน โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีใส่